เสรีภาพ ซึ่งพวกเราเชื่อมาตลอดนะครับว่า ไม่ว่าจะจะเป็นใครก็แล้วแต่ท่านจะรักชอบแบบใดนะครับก็ควรจะมีได้รับสิทธิเสรีภาพคุ้มครองตามกฎหมายนะครับนี่คือความเชื่อของพวกเราซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านวัฒนยาบุญนาคที่ท่านได้ สละเวลาแล้วก็ทีมงานนะครับได้ ขัดเกลานำ ร่างกฏหมายนี้นะครับนำมาเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งผมก็จะนำนำเรียนท่านประธานสภาต่อไปนะครับต้อง ขอขอบคุณคุณวัฒนยาบุญนาคแล้วก็เดี๋ยวจะ ให้ท่านวัฒนาบุญนาคได้พบกับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ได้นำเรียนถึงเนื้อหาสาระสำคัญของร่างพรบฉบับนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะวันนี้เดียต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมรับฟังนะคะในการแถลงข่าวกันตั้งแต่เช้าค่ะตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าเมื่อวานนี้จะกลับมาทันไหมนะคะเกือบจะเป็นผู้ประสบภัยที่จังหวัดตรังไปแล้วเครื่องบิน ยกเลิก cancel flight นะคะ ก็ สืบเนื่องจากวันนี้นะคะก็จะมีความประสงค์ก็คือจริงๆต้องขออนุญาตย้อนกลับไปตั้งแต่การทำหน้าที่สสของเดียนะคะตั้งแต่ในสมัยการประชุมที่แล้วนะคะของรัฐสภาชุดที่แล้วที่มีการยื่นร่างพรบสมรสเท่าเทียมเข้าสู่สภาพร้อมกับร่างพรบคู่ชีวิตค่ะซึ่งในขณะนั้นเดียในฐานะที่เป็นอดีตสสสมาชิกพรรคพลังประชารัฐค่ะ แม้จะอยู่ในส่วนของฝ่ายที่เป็นรัฐบาลแต่ว่าในการลงมตินะคะให้ความเห็นชอบกับร่างพรบทั้งสองฉบับเดียก็ได้แสดงจุดยืนนะคะในความคิดก็คือการรักษาเรื่องของสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมค่ะเป็นที่ตั้งเพราะฉะนั้นแม้จะเป็นสสในส่วนของฝากฝ่ายรัฐบาลในสมัยที่แล้วแต่เดียก็ได้โหวตให้กับพรบทั้งสองฉบับนั่นก็คือทั้งคู่ชีวิตและพรบสมรสเท่าเทียมแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายค่ะก็คือพรบสมรสเท่าเทียมก็ไปไม่ถึงฝั่งนะคะแล้วก็สภาก็มีอันยุบสภาไปก่อนก็เลยทำให้พวกเราจะต้องมาเริ่มต้นใหม่ในสภาชุดนี้ค่ะ และวันนี้ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีที่ทางเดียนะคะแล้วก็ทีมนะคะ ที่ได้มีโอกาสทำตัวพรบสมรสเท่าเทียมก็ที่ได้ทำร่วมกันมาก็มีทางอาจารย์อุ๋ยนะคะประพฤติฉัตรประภาชัยผู้สมัครสสเขตบางกะปิของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะคุณพร้อมสินบุญจันทร์นะคะสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์และคุณพายุเนื่องจำนงสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่เราได้แสดงถึงจุดยืนแล้วก็ร่วมร่างพรบฉบับนี้ร่วมกันมาและวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะที่เราจะได้นำมายื่นนะคะในนามส่วนตัวนะคะให้กับทางรัฐสภาให้กับทางสสนะคะ ต่อไปในการที่จะรวบรวมรายชื่อแล้วก็ยื่นเพื่อเข้าสู่วาระของรัฐสภาในลำดับถัดไปค่ะอันนี้ก็เป็นการตอกย้ำถึงความคิดและความเคารพที่เราเชื่อมั่นในสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมและที่สำคัญค่ะพี่น้องสื่อมวลชนที่เดียอยากจะบอกก็คือวันนี้เดียทำตามสัญญานะคะสิ่งใดที่เป็นประโยชน์กับประชาชนทางตรงเดียพร้อมที่จะทำงานต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ โอเค
พี่เดียคะอันนี้ยื่นในนามส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์
ใช่ค่ะอันนี้ยื่นในนามส่วนตัวค่ะ
ผ่านไปเกือบสัปดาห์แล้วค่ะพี่เดียได้ตัดสินใจวางแนวทางตัวเองยังไง
ก็วางแนวทางเหมือนแบบนี้นะคะว่าการยื่น กฏหมายหรือการทำงานใดที่เป็นประโยชน์กับประชาชนทางตรงนะคะอันนี้เดียก็จะไม่ย่อท้อแล้วเราก็จะเดินหน้าทำงานต่อไปค่ะแต่ว่ากิจกรรมทั้งหมดนะคะที่ขับเคลื่อนภายใต้ผู้บริหารชุดใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์อันนี้เดียของดเว้นบทบาทก็คือขอยุติบทบาทในการทำงานกับพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
แต่ก็ยังคงเป็นสมาชิกพรรคด้วยพรรคอยู่เบื้องหลังถูกต้องไหมคะ
ยังเป็นสมาชิกพรรคและยังทำงานเพื่อประชาชนค่ะแต่ว่าทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับพรรคแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการขับเคลื่อนภายใต้ผู้บริหารชุดปัจจุบันอันนี้เดียไม่ขอร่วมด้วยค่ะ ซึ่งซึ่งตัวพรบสมรสเท่าเทียมอะค่ะก็เป็นในหลักความเชื่อของตัวเดียเองแล้วก็ทีมที่ได้ร่วมทำพรบกันมานะคะอันนี้ก็เป็นในนามส่วนตัวเพราะเราเชื่อมั่นในหลักเรื่องของสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมค่ะ
อย่างพรบสมรสเท่าเทียมก็มีของพรรคก้าวไกลที่มีการแบบนำมาเปรียบเทียบหรืออะไรยังไงนะคะในส่วนของสาระเพื่อที่จะผลักดันให้กฏหมายฉบับนี้มันผ่านแล้วก็ใช้ได้จริง
จริงๆต้องบอกว่าโดยสาระสำคัญของกฏหมายฉบับนี้กับร่างของก้าวไกลก็คงจะมีความใกล้เคียงกันและรวมถึงกับร่างของฉบับประชาชนเดี๋ยวว่าคีย์หลักที่สุดก็คือการที่เราไม่ต้องการแบ่งแยกพรบอีก แยกร่างออกไปที่เป็นพรบคู่ชีวิตนะคะที่ยังมีพูดง่ายๆก็คือว่ายังมีความกีดกันก็คือเรื่องของความเสมอภาคเรื่องของเพศเพราะยังถือว่ายังจำกัดก็คือกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศก็จะต้องแยกออกไปใช้พรบที่เป็นคู่ชีวิตค่ะในขณะที่ คู่สมรสที่เป็นชายหญิงก็คือสามารถที่จะใช้พรบสมรสได้เช่นเดิมแต่ว่าตัวเรื่องของการร่างแก้ไขเรื่องพปปของสมรสเท่าเทียมตรงนี้ก็จะเป็นการให้คำนิยามก็คือคู่สมรสไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดไม่ว่าจะเป็นชายหญิงหรือว่าผู้มีความหลากหลายทางเพศเราถือว่าทุกคนคือมนุษย์เท่ากันค่ะไม่ได้แบ่งแยกเพศอีกต่อไปค่ะแล้วก็เนื้อหาข้างในจริงๆก็มีความใกล้เคียงกันแต่ก็อาจจะมีรายละเอียดบางประการที่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อยค่ะ
เดียมองว่ามันจะประสบความสำเร็จและก็ผลักดั ออกมาบังคับใช้ได้ในสมัย ในสมัยรัฐบาล
เชื่อ เชื่อมั่นอย่างนั้นนะคะเพราะว่า ทางรัฐบาลเองก็ได้ให้ความสำคัญแล้วก็จุดยืนของรัฐบาลของพรรคแกนนำเดิมนะคะ ในอดีตก็คือก็ถือว่าเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการที่จะยื่นตัวตัวพรบสมรสเท่าเทียมอะค่ะเข้าสู่สภาในสมัยที่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นก็เชื่อมั่นว่าด้วยหลักเหตุผลตรงนี้เพราะฉะนั้นเสียงของสภาแล้วก็บวกกับโลกณวันนี้ค่ะที่มันขับเคลื่อนเรื่องของความเสมอภาคความเท่าเทียมแล้วก็การลดข้อจำกัดอคติเรื่องของเพศเดี๋ยวว่ามันได้ไปไกลมากกว่านั้นแล้วอะค่ะก็หวังหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเราจะได้เห็นความเสมอภาคและความเท่าเทียมโดยเฉพาะรัฐสภาค่ะที่เป็นสถานที่ที่เป็นเสมือนตัวแทนของประชาชนงั้นก็จะต้อง ก็จะต้องเป็นสถานที่ในการที่จะเป็นการประกาศแล้วก็ทำตัวให้เป็นเหมือน ตัวแทนของความเสมอภาคและความเท่าเทียมแล้วก็การ ไร้ข้อจำกัดเรื่องของอคติทางเพศค่ะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ค่ะ ค่ะ ได้ได้ได้ เอาค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมเพจ Thainews ทุกท่านนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางด้านมาดามเดียร์นะครับสสจากทางพรรคประชาธิปัตย์ที่เข้ามาทำการ ยื่นนะครับพรบเกี่ยวกับการสมรสเท่าเทียมนะครับรวมถึงมีการ ยื่นนะครับติดตามร่างกฏหมาย อากาศสะอาดนะคุณผู้ชม <coughs> สักครู่หนึ่งครับ
ไม่กล้าขยับไปไหนเลยทีนี้
<coughs> ครับ ออกก่อน สำหรับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับเนื้อหาสำคัญของร่างกฏหมายฉบับนี้เนี่ยทางด้านมาดามเดียเนี่ยก็มีความประสงค์นะครับต้องย้อนกลับไปตั้งแต่การทำงานเป็นสสนะครับที่มีการประชุมกันครั้งที่แล้วที่ได้มีการยื่นพรบสมรสเท่าเทียมนะครับมาดามเดียเนี่ยบอกว่าตนให้ความสำคัญนะครับเห็นชอบกับพรบชุดนี้ตนมีการแสดงจุดยืนนะครับในเรื่องของสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมมาโดยตลอดแต่น่าเสียดายที่พรบดังกล่าวนะครับก่อนหน้าเนี่ยไปไม่ถึงฝั่งฝันทำให้ตนเนี่ยต้องมาเริ่มต้นใหม่ในสภาชุดนี้ วันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีที่จะมายื่นในนามส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์เมื่อเข้าสู่วาระของรัฐสภาในลำดับถัดไปนะครับตนก็จะทำตามสัญญาสิ่งใดที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมตนก็จะทำต่อไปยืนยันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตนยังคงเป็นสมาชิกพรรคแต่ทุกกิจกรรมของพรรคนั้นตนไม่ขอร่วมด้วย สวัสดีคุณผู้ชมเพจ Thainews ทุกท่านนะครับเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีรายงานสดๆจากรัฐสภานะครับ เมื่อวานที่ผ่านมาครับผู้ชมครับมาดามเดียก็ได้มีการปล่อยคลิปนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผู้ชมครับ
ชุมที่แล้วค่ะเดียก็ได้มีโอกาสมายื่นนะคะร่างพรบอากาศสะอาดนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายที่ในสมัยเมื่อการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือการรณรงค์การเลือกตั้งที่ผ่านมาได้ประกาศเป็นหนึ่งนโยบายของกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ค่ะซึ่งอันนี้ตัวเดียเองและก็พร้อมกับทีมงานเช่นเดิมนะคะประกอบด้วยทาง ทางอาจารย์อุ๋ยนะคะประพฤติฉัตรประภาชัยคุณพร้อมสินบุญจันทร์คุณพายุเนื่องจำนงแล้วก็ร่วมจัดทำกันมากับทางสสร่มธรรมขำนุรักษ์นะคะแล้วก็สสสรรเพชรบุญญามณีค่ะวันนี้เราก็ได้ร่างฉบับกฏหมาย อากาศสะอาดนะคะครบถ้วนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะยื่นเข้าสู่สภาในลำดับถัดไปค่ะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอให้ทางสสร่มธรรมได้มาอัปเดตรายละเอียดกับพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณท่านวัฒนยาบุญนาคครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับผมร่มธรรมคำนุรักษ์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตสามจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ขอเรียนว่าปัญหามลพิษอากาศนะครับถือเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศแล้วก็โลกของเรานะครับ หลายพื้นที่ขณะนี้นะครับมีปริมาณฝุ่น ละอองขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับที่สูงนะครับ ในแต่ละปีหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ คนไทยของเราเนี่ยเสียชีวิตหลายหมื่นคนเพราะมลพิษทางอากาศ นะครับขณะในระดับโลกนะครับองค์การอนามัยโลกก็บอกว่า มี ประชาชนนะครับเสียชีวิตประมาณเจ็ดล้านคนต่อปีนะครับถือว่าอยู่ในขั้นที่วิกฤตนะครับ สำหรับสาเหตุของปัญหาฝุ่นพิษในประเทศไทยนะครับก็มีอยู่หลายประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถยนต์รถบรรทุกนะครับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับการเผาขยะแล้วก็เผาในพื้นที่ภาคการเกษตรนะครับ แล้วก็รวมไปจนถึงฝุ่นพิษข้ามแดนเป็นต้นนะครับและเมื่อ มีสภาวะลมอ่อนนะครับหรือเรียกว่าฝาชีครอบนะครับอย่างเช่นในขณะนี้นะครับก็ทำให้ฝุ่นพิษเนี่ยไม่สามารถระบายออกไปได้ดีนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบอย่างมากต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับ เป็นที่น่าเศร้าใจนะครับที่ตลอดที่ผ่านมาเรายังไม่มีมาตรการแก้ไข อย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับและอย่างเป็นระบบนะครับแม้รัฐบาล ในขณะนี้นะครับก็ได้ประกาศในการแถลงนโยบายว่าจะผลักดันให้การแก้ไขปัญหาฝุ่นควันพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นวาระแห่งชาตินะครับแต่เราก็ยังไม่เห็นการแก้ไขที่เป็นรูปธรรมนะครับและปัญหานี้ก็ยังสั่งสมและทวีคูณมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ผมมีความรู้สึกยินดีนะครับอย่างยิ่งนะครับที่ได้ร่วมกันจัดทำร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาอากาศสะอาดเพื่อสุขภาพนะครับร่วมกับท่านวทัญญาบุญนาคนะครับประธานคณะทำงานนวัตกรรมการเมืองพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านสรรเพชรบุญญามณีนะครับ ท่านประพฤติจตประภาชัยนะครับอดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตบางกะปิพรรคประชาธิปัตย์ท่านณัฐบรรทัดฐานนะครับอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ท่านสรรเพชรบุญญามณีนะครับท่านพร้อมสินบุญจันทร์ท่านพายุพายุเนื่องจำนงนะครับสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทีมงานร่างกฏหมายและหลายๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เพราะผมคิดว่าเราสูญเสียไปมากแล้วครับ เราไม่สามารถนั่งรอและภาวนาให้ลมช่วยระบายฝุ่นออกไปได้อีกแล้วนะครับแล้วก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศอย่างจริงจังนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าใจถึงปัญหามีมาตรการอย่างเป็นระบบนะครับเราจะต้องร่วมกันปกป้องสิทธิของประชาชนที่จะมีอากาศสะอาดในการหายใจและอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีให้ได้นะครับ ร่างพรบฉบับนี้นะครับจะเป็นกลไกสำคัญครับที่จะทำให้มีการรายงานการปล่อยมลพิษควบคุมการปล่อยมลพิษจากแหล่งกำเนิดนะครับไปจนถึงการจัดการกับปัญหามลพิษทางอากาศอย่างเป็นระบบโดยมีคณะกรรมการร่วมนโยบายอากาศสะอาดเพื่อสุขภาพที่ประชาชนและทุกภาคส่วนจะมีส่วนร่วมนะครับ โดยวันนี้นะครับ เราได้ทำร่างพรบนี้แล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับโดยผมจะเร่งนำร่างพรบฉบับนี้นะครับเข้าสู่สภาเพื่อให้พิจารณาต่อไปนะครับโดยขอพี่น้องประชาชนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้ร่วมกันให้ความเห็นร่างพรบฉบับนี้และขอรัฐบาลนะครับ ได้เร่งแก้ไขปัญหาฝุ่นพิษและมลพิษทางอากาศอย่างจริงจังเสียที ทั้งการสนับสนุนภาคการเกษตรและธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมการส่งเสริมการขนส่งและรถยนต์ไฟฟ้านะครับและพลังงานสะอาดเป็นต้น และในระยะนี้นะครับผมก็ขอให้พี่น้องทุกคนได้ติดตามสถานการณ์ฝุ่นพิษ รักษาสุขภาพนะครับงดกิจกรรมกลางแจ้งสวมใส่หน้ากากอนามัยที่ป้องกันฝุ่น และร่วมกันส่งเสียงเรียกร้องถึงรัฐบาลร่วมกันทวงคืนอากาศสะอาดทวงคืนสุขภาพและสิทธิที่จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีร่วมกันครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมเพจ Thainews อีกครั้งหนึ่งนะครับชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการพูดถึงนะครับการติดตามร่างกฏหมาย ในส่วนของอากาศสะอาดนะครับหลังจากที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางด้านมาดามเดียร์ได้มีการมายื่นหนังสือนะครับไม่ใช่ยื่นหนังสือที่ต้องขออภัยคุณผู้ชมครับยื่นพรบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการสมรสเท่าเทียมก็วันนี้จะมีในส่วนสองประเด็นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการรายงานอีกครั้งหนึ่งผู้ชมได้รับทราบนะครับ สำหรับเนื้อหาสาระสำคัญนะครับของกฏหมายฉบับก่อนหน้าเรื่องของพรบนะครับสมรสเท่าเทียมเนี่ยทางด้านมาดามเดียร์นะครับบอกว่าตนมีความประสงค์คือต้องย้อนกลับไปตั้งแต่การทำหน้าที่เป็นสสนะครับตั้งแต่มีการประชุมชุดที่แล้วที่ได้มีการยื่นพรบสมรสเท่าเทียมตนนะครับมีการให้ความสำคัญกับพรบชุดนี้อย่างมากตนมีการแสดงจุดยืนนะครับในเรื่องของสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียม แต่น่าเสียดายนะครับที่ก่อนหน้าพรบดังกล่าวเนี่ย ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับทำให้ตนเนี่ยต้องมาเริ่มต้นใหม่ในสภาชุดใหม่นี้ สักครู่นะครับจบครับมี ตั้งใหม่นิดนึง Test.
จริงๆรายชื่อผู้ส่ง มีชัดเจนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดียได้เห็นสื่อบางสำนักก็ได้มีการเปิดเผยผู้ส่งไปแล้ว และถ้าพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนได้ไปติดตามรายละเอียดก็จะเห็นได้ว่ารายชื่อผู้ที่เป็นคนส่งนะคะก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ที่เพิ่งประกาศไปเมื่อวันที่เก้าด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเดียคิดว่าเจตนารมณ์ตรงนี้ที่มีการตั้งใจสกัดกั้นการกีดกันการแข่งขันด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวว่าวันนี้ทั้งตัวเดเองพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนและรวมถึงประชาชนทุกๆคนนะคะก็คงจะได้รับทราบรับเห็นและเดี๋ยวว่ามันเป็นที่ประจักษ์มากๆเลยว่ามันมีความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมาค่ะแต่ว่า ในส่วนของเหตุการณ์ตรงนี้ที่เกิดขึ้นเดียเองก็คงไม่ได้มีความประสงค์ที่จะต้องไปร้องเรียนใดๆต่อเพิ่มเติมเพราะก็ถือว่าการเลือกตั้งหัวหน้าก็ได้ข้อยุติก็คือวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็ได้หัวหน้าพรรคคนที่เก้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก็อย่างที่ได้กราบเรียนพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนไปว่าตัวเดียเองเดียไม่ศรัทธาในวิถีการทำการเมืองในลักษณะแบบนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการมีแชทไลน์หลุดการมีการจงใจปิดการสกัดกั้นเหล่านี้มันแสดงให้เห็นถึงความไม่เป็นธรรมและมันแสดงให้เห็นถึงข้อกังขาในความสง่างามของผู้บริหารคณะชุดใหม่ที่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งของพรรคประชาธิปัตย์ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเดียเลยประกาศขอยุติบทบาทใดๆกิจกรรมการเมืองใดๆในการที่จะขับเคลื่อนภายใต้คณะกรรมการบริหารชุดใหม่ชุดนี้ค่ะ
แต่ยังคงถือว่ามีฐานะเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์อยู่
ค่ะ
และที่จะวางบทบาทในการขับเคลื่อนประเด็นหรือว่าแก้ไขปัญหายังไงครับไม่ได้ร่วมกับกรรมการบริหารชุดนี้
เดียคิดว่าในการทำงานให้กับพี่น้องประชาชนเราทำงานได้จากหลายบทบาทโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่ในอำนาจเข้าสู่อำนาจใดๆทั้งสิ้นทั้งหมดมันอยู่ที่ความตั้งมั่นความเชื่อมั่นและความตั้งใจในการทำงานของเรามากกว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องไปแสวงหาอำนาจหรือประโยชน์ใดๆแล้วเราถึงจะค่อยทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้เหมือนเช่นวันนี้ค่ะในฐานะสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่ตัวเดียเองแม้จะไม่ได้มีโอกาสเข้ามาเป็นสมาชิกรัฐสภาเข้ามาเป็นสสแต่ว่าเราก็สามารถที่จะทำงานก็คือการเดินหน้าเรื่องของการแก้ไขปัญหากฏหมายต่างๆที่วันนี้เป็นปัญหาความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะในการที่จะนำเสนอสู่รัฐสภาต่อไปได้อันนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งแต่เดียเชื่อมั่นว่าในการทำงานตรงจุดนี้ที่เราจะสามารถทำงานให้กับประชาชนสุดท้ายแล้วมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องการแสวงหาเข้าไปสู่ตำแหน่งหรือว่าอำนาจใดๆแล้วเราถึงจะค่อย
เรื่องที่จะไม่ทิ้ง ชื่อพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
คิดว่าตรงจุดนี้ค่ะก็คงจะต้องขอรอดูทิศทางการทำงานของพรรคให้ชัดเจนกว่านี้ก่อนนะคะตัวเดเองก็คิดว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคณะผู้บริหารแม้เราจะไม่ศรัทธาและเราก็ไม่ได้เห็นด้วยกับแนวทางที่คณะผู้บริหารชุดใหม่กำลังจะดำเนินไปอะค่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่ได้อยากที่จะเร่งผีผามในการตัดสินใจใดๆและเดคิดว่าในการทำงานการเมืองสิ่งใดก็แล้วแต่ก็จะต้องเกิดจากความอดทนและความไม่ย่อท้อในการทำงานดังนั้นเดเลยไม่อยากที่จะเป็นการเร่งสรุปหรือว่าเร่งด่วนในการตัดสินใจใดๆแล้วก็ในส่วนของการทำงานเพื่อประชาชนตรงจุดนี้เองเดียวว่าเราก็ขอตั้งมั่นในการที่จะเดินหน้าในการทำงานไปโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปข้องเกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมใดๆของพรรคอีกต่อไปค่ะ
ถ้าหากในอนาคตถึงจุดที่กรรมการบริหารชุดนี้พาพรรคประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาลจริงเนี่ยอันนี้จะเป็นจุดชี้วัดนะครับว่าเราจะอยู่ต่อหรือว่าจะจะเดินทาง
เดียวว่าก็คงเป็นจุดทบทวนสำคัญคงไม่ใช่สำหรับตัวเดเองแต่เชื่อมั่นว่าเป็นจุดทบทวนสำคัญของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทุกๆคนรวมถึงประชาชนทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์มาตลอดเพราะว่าประชาชนเชื่อมั่นว่า ในการทำงานของพรรคประชาธิปัตย์ที่ยึดมั่นในอุดมการณ์และการสร้างจุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจนไม่ได้เป็นการทำการเมืองเพื่อแสวงหาประโยชน์และอำนาจแต่หากเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงเดี๋ยวว่าตรงจุดนี้เองประชาชนและรวมถึงสมาชิกพรรคก็คงจะทำให้ได้รับคำตอบนะคะว่าทิศทางที่ชัดเจนของพรรคประชาธิปัตย์หลังจากนี้ที่เราจะเป็นพรรคการเมืองที่มีจุดยืนที่เราจะเป็นพรรคการเมืองที่เน้นในเรื่องของ เชื่อในวิถีของอุดมการณ์เดี๋ยวว่าเมื่อถึงวันนั้นจริงพวกเราทุกคนก็คงจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนว่ามันยังคงเป็นเช่นนั้นหรือไม่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณนะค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 ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะหลายประเด็นนะครับชมครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล้องนิดนึง แล้วเดี๋ยวทำการรายงานกันอีกนิดนึงนะครับก่อนที่จะจบการรายงานในส่วนของวันนี้ไป ก็ต้องบอกนะครับผู้ชมครับว่าวันนี้เนี่ยทางด้านมาดามเดียเนี่ยก็ได้มีการเดินทางมานะครับเพื่อยื่นร่างกฏหมายนะครับพรบสมรสเท่าเทียมรวมถึงมีการติดตามนะครับพรบอากาศสะอาดที่ได้มีการดำเนินการไว้ก่อนหน้านะผู้ชมครับ ก็เป็นการติดตามผลนะครับความคืบหน้าต่างๆสำหรับเนื้อหาสำคัญนะครับของร่างกฏหมายฉบับก่อนหน้าก็คือเรื่องของสมรสเท่าเทียมเนี่ยผู้ชมทางด้านมาดามเดียก็บอกว่าตนมีความประสงค์นะครับคือต้องย้อนกลับไปตั้งแต่การทำหน้าทำหน้าที่เป็นสสตั้งแต่มีการประชุมครั้งที่ ประชุมชุดที่แล้วนะครับและได้มีการยื่นพรบสมรสเท่าเทียมไปตนให้ความสำคัญนะครับเห็นชอบกับพรบชุดนี้มีการแสดงจุดยืนนะครับในเรื่องของสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมแต่น่าเสียดายที่ก่อนหน้านี้พรบดังกล่าวเนี่ยไปไม่ถึงฝั่งนะครับทำให้ตนต้องมาเริ่มต้นใหม่ในสภาชุดนี้ วันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีที่จะมายื่นในนามส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคประชาธิปัตย์เพื่อเข้าสู่วาระของรัฐสภาในลำดับถัดไปวันนี้นะครับตนได้มีการทำตามสัญญาสิ่งใดที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมตนจะทำงานต่อไป มาดามเดียนะครับยังบอกอีกว่าตนเนี่ยยังคงเป็นสมาชิกของพรรคทุกเอ่อเป็นสมาชิกของพรรคตามปกตินะครับผู้ชมครับแต่ทุกกิจกรรมของพรรคเนี่ยตนจะไม่ขอร่วมด้วยนะครับณเวลานี้ก็คงดูทิศทางการทำงานของทางพรรคไปก่อนตามที่มีการให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา นางสาววทันยาบุญนาคนะครับหรือประธานมาดามเดียประธานคณะทำงานนวัตกรรมการเมืองกทมนะครับพรรคประชาธิปัตย์ ไม่สามารถลงสมัครหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนื่องจากได้คะแนนไม่ถึงนะครับสามในสี่ในการยกเว้นข้อบังคับของพรรคประชาธิปัตย์เพื่อชิงหัวหน้า โดยล่าสุดนะครับนางสาววทันยาได้มีการปล่อยคลิปนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่หลั่งไหลมาตลอด สามถึงสี่ วันที่ผ่านมา มาดามเดียร์นะครับได้มีการโพสต์คลิปดังกล่าวเนี่ยผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับโดยในในคลิปเนี่ยก็จะมีการระบุว่าอยากขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ช่วยส่งเข้ามาให้เดียไม่ขาดสายในช่วงตลอด สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาเดียพยายามที่จะไล่ตอบคอมเมนต์ของทุกคนให้ได้มากที่สุดแต่ก็อาจจะตอบได้ไม่หมดวันนี้เลยตั้งใจอยากจะขอทำคลิปมาเพื่อขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ โอเคครับผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับการรายงานสดๆจากรัฐสภานะครับทางผู้สื่อข่าวก็ต้องขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหากมีอะไรเพิ่มเติมครับผู้ชมเราจะทำการรายงานผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Thainews ของเรานะครับฝากกดติดตามเพจของเราด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเพจ Thainews นะครับเจอกันใหม่สำหรับการรายงานในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ